และปูเสฉวนไปหลบซ่อนในกระดองแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆฉันเจอกระดองใหม่เจอกระดองสวยเจอกระดองใหญ่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้คนอื่นจำได้บางวันเป็นอันนี้บางวันอาจจะเป็นหนามอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็มหัศจรรย์และก็บอกเลยว่าปูเสฉวนอายุยืนมากนะ ให้น้องๆเดาว่าอายุเท่าไหร่ปูเสฉวนนะครับสามารถอยู่ได้ stop จึ๊กพอ stop เสร็จพิมพ์ก่อน โอเคพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหม บางคนส่วนมากจะตอบผิดนะครับ บอกเลยว่าปูเสฉวนสามารถมีอายุได้ถึง60 ปี พระเจ้า60 ปี เราก็ไม่รู้ว่าทำไมจะนานขนาดนั้นหรือว่าเขาเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็บอกก่อนนะครับปูเสฉวนจริงๆไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวไม่ได้มองเหมาว่าเฮ้ยปูเสฉวนนู่นก็ปูเสฉวนนี่ก็ปูเสฉวนปูเสฉวนมีทั้ง ปูเสฉวนบก แล้วก็ปูเสฉวน ในน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่าปูเสฉวนบก จมน้ำไม่ได้นะครับ ถ้าจมน้ำเนี่ยขาดออกซิเจนตายนะครับแต่ปูเสฉวนบกเนี่ย สามารถที่จะอยู่บนบกได้โดยการรับออกซิเจนได้โดยตรงเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือคร่าวๆและเขาสามารถที่จะ อยู่ในน้ำจืดหรือน้ำทะเลได้แต่จริงๆเขาต้องการทั้งสองน้ำนะครับเพราะว่าในน้ำทะเลก็จะมีเกลือแร่มีแคลเซียมอะไรประมาณนี้